สวัสดีครับ พบกับ วิมลวอช ดอท คอม อีกเหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมก็บอสนะครับ จาก Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ รอคอยมานานแสนนานเนาะ ก็วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับ สำหรับ อ่า Zimbe ซีรีส์สี่นะครับ ตัวนี้ก็คือแบบโหย กระแสแบบ การตลาดหรือว่าโฆษณาหรือว่าแบบสังคมหรือว่าคนที่ชอบเซโก้นี่แบบ อื้อหือ ตอนแรกก็บอกแบบไม่สวยทำไมออกมาสีม่วง เอาไปเอามาพอเห็นตัวจริงกันแบบ อื้อหือ พูดไม่ออกเลยเนาะ ก็โดนกันไปคนละเรือนสองเรือนเนาะ แต่ เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังเนาะในแง่ของประสิทธิภาพแล้วก็ในแง่ของ ทำไมต้อง ต้องน่าซื้อแล้วก็น่า น่าใส่หรือว่าน่าเก็บนะครับ วันนี้ก็จะครบเครื่องเลยนะครับ รวมทั้งหมดเลย อ่า แล้วก็จะรู้ด้วยว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ผมจะอธิบายให้หมดเลยนะครับ ก็เปิดกล่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็นซูโม่นะครับ เป็นจริงๆมันเป็น Zimbe ซีรีส์สี่ก็คือมันอยู่ในรูปแบบซูโม่นะครับ ก็เริ่มจากกล่องแรกเลยนะครับ กล่องแรกมาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นกล่อง ที่ได้มาก็จะเป็นกล่องนี้นะครับ พอเปิดมา แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่เห็นกล่องนี้กันเนาะ เขาจะไม่ ก็จะเปิดออกมาก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับ นี่มันใหญ่หน่อยนะครับ ก็ยังไงต้องขอโทษด้วยเนาะ เพราะว่าตัวสแตนถือกล้องนี่มันค่อนข้างที่จะ ไม่ ไม่ ไม่โฟกัสกว้างเนาะ ก็เนี่ยกล่องมันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ กล่องกระดาษสีขาวที่อยู่ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองจินตนาการเอาแล้วกันนะครับ นี่ เปิดกันเลย นะครับ ปึ๊บ ค่อยๆกันไป กล่องตัวหน้าตัวในก็เป็นเจอสีดำแบบนี้ นะครับ เซโก้กล่องก็กล่องกระดาษสีดำใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ นะครับ เปิดต่อ เปิดต่อ ปึ๊บ อ่า เริ่มละ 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 ด้านล่างกล่องนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ดูด้านล่างก่อนก่อนนะครับ ก็สิ่งที่จะเห็นก็จะมีผ้านะครับ ผ้าเซโก้ อ่า ตัวนี้ผมก็อาจจะพูดได้เลยว่า ผมจะแถมผ้าให้ ให้สำหรับคนที่ซื้อรุ่นนี้ แล้วก็อาจจะต่อต่อไปอาจจะไม่ได้แถมผ้าแล้วนะครับ เพราะว่า อืม เขาไม่ได้แถมผ้ามาให้แล้ว ที่ผมแถมให้ก็คือแบบอันเป็น เป็นผ้าที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ผมก็จะแถมผ้าให้สำหรับรุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบ รุ่นสุดท้ายละเนาะ แล้วซื้อ ซื้อต่อไปผมก็จะไม่ได้แถมผ้าให้แล้วนะครับ ก็ยังแถมให้อยู่นะครับ ผ้าซีโก้ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นคู่มือแบบ อ่า ด้านล่าง ด้านหลังเอาไว้เก็บใบรับประกันนะครับ ก็จะมาคราวนี้ก็จะเป็นสแกนมาเลยนะครับ ว่าหมายเลข serial อะไร มีทั้งหมดกี่เรือนนะครับ เครื่องเบอร์อะไร รหัสรุ่นคืออะไรนะครับ ก็เวลาซื้อก็เขาก็จะปั๊ม ปั๊มร้านหรือว่าเขียนชื่อร้านแล้วก็ลงวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็การันตีก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เราซื้อนะครับ ต่อไปก็เป็นคู่มือนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นเครื่อง หก อาร์ หนึ่งห้า นะครับ เขาก็อธิบายละเอียดเลยครับว่ามันตั้งยังไงเนาะเครื่อง แต่จริงๆแล้วมันก็ตั้งไม่ยากหรอกครับ เนาะ อันนี้คือส่วนด้านกล่องด้านล่างมันนะครับผม อ้าว เราไปดูตัวหลักกัน นี่นะครับ อันนี้เป็นกล่องข้างนอกมันนะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บแหมเริ่มเริ่มมีสีม่วง ฟึบแหมเปิดมาแล้วก็จะเจอเลยครับ ตัวนี้แบบมาพร้อมกับกล่องสีม่วงนะครับกำมะหยี่สีม่วงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไร อ๋อ ตรงนี้เป็น เป็นแผ่นโฟม แล้วก็นี่จะเขียนว่า Prospect Zimbe เออ ไม่มี Zimbe เนาะ Seiko Prospect เนาะ Limited แล้วก็เออ มี Zimbe ตรงนี้เป็น เป็นรูปแบบหางมันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฉลามวาฬนะครับ มีรูปปลาสามตัวเนาะ Limited Edition นะครับ ก็รุ่นนี้ เอส อาร์ พี ศูนย์ห้าห้า รหัส J นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในแค่บ้านเรานะครับ ก็ถ้าคนบ้านเราไม่ซื้อก็ไม่ต้องพูดนะครับ ก็ ก็คงไปหยุดตามจีน ตามฮ่องกง ตามมาเลเซีย ตามสิงคโปร์แน่นอนนะครับ ส่วนราคาก็ไม่ใช่ สามหมื่นเจ็ดพัน หรือว่าที่ลดกัน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามหมื่นสามพัน นิดๆเนาะ ก็คงไป ห้าหมื่น กว่าบาท ซึ่ง ซึ่งเป็นแน่นอนเนาะ ยิ่งคนในยุโรปตอนนี้ก็ให้ความสนใจกันเยอะมากๆนะครับ ก็ถ้าใครเป็นแฟน Seiko ที่ต้องเก็บ ผมว่ารีบซื้อตอนนี้ครับ ราคาลดแล้วครับ เนาะ เรามาดูใกล้ๆ ก็นี่ เห็นทีแรกนะครับ ผมแบบรู้สึกแบบด้านในอะครับ มัน มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเป็นน้ำทะเลแบบสะท้อนแสง ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราเอาอยู่ เอาอยู่กับแสงหรืออยู่กับไฟนิดๆหน่อยๆนี่นะครับ มันจะตัดกันดีมากเลยครับ มันเหมือนกับน้ำทะเลมันกำลังแบบกำลังไหลอะไรเงี้ยครับ มันให้ความรู้สึกนะ แล้วก็ความละเอียดของหน้าปัดเนาะ ซึ่งถ้าเกิด ถ้าเกิดเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเนาะ มันจะค่อนข้างละ ละเอียดมากๆเลยนะครับ ใช่ แล้วก็เข็มวินาทีก็จะเป็นจุดสีม่วงนะครับ ตัวเรือนนี้ก็จะเป็นรมดำนะครับ หรือว่าเรียกว่ารมดำ ตัวนี้จะไม่ลอกนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ เดี๋ยวเราคุยค่อยคุยสายกันทีหลังแล้วกันเนาะ โอเค อ่าตัวนี้คือจิม Zimbe ซีรีส์สี่นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Zimbe SUMO นะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวเรือนสีดำนะครับ ขอบหน้าปัดสีม่วงนะครับ เม็ดมะยมสีดำนะครับ สแกนคำว่า S มานะครับ เม็ดใหญ่ก็เท่าเท่ารุ่นซูโม่ปกตินะครับ อ่าแล้วก็มีขยายขยายวันที่ตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกเป็นแบบ sapphire นะครับ แน่นอนเนาะ limited ส่วนใหญ่จะเป็น sapphire กันหมดแล้ว สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็น sapphire ไม่ sapphire มันก็จะสังเกตได้จากฝาหลังนะครับ มันจะสแกนมาว่า sapphire นี่เห็นไหมครับ Sapphire Crystal แล้วก็จำนวนเลขนะครับ เรือนนี้เป็นเรือนที่ ศูนย์เจ็ดสอง นะครับ ทับหนึ่งหกสามเก้า นะครับ Zimbe นะครับ ตัวนี้จะเป็นกันน้ำได้ สองร้อย เมตรนะครับ เนื่องจากเป็นเม็ดมะยมแบบเกลียวนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ ทำไมต้องสีม่วงเนาะ ตามคอนเซปต์เลย ก็จะมีทั้งหมดสี สาม สีสีเนาะ สีม่วง สีน้ำเงิน สีดำ สีทองนะครับ ก็ เริ่มแรกเลยก็จะเป็นแบบสีม่วงเนาะ ก็ถ้าใครสังเกตเห็นตามที่เขาโปรโมทกันมันจะเป็นรูปทะเล แล้วก็รูปท้องฟ้า แล้วก็รูปตัดกับแสงอาทิตย์ที่โผล่ออกมาแบบแพรมๆนิดนึงเนาะ ก็รุ่นนี้ก็ให้ความหมายว่าแบบถ้าสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นแบบท้องฟ้าที่แบบกลางคืนเนาะ ที่แบบ ยังไงอะเออถ้าเกิดดูรูปแล้วก็จะเข้าใจ แล้วก็สีทองมาจากสีขอบฟ้าที่แบบมีแสงนิดๆนิดๆเนาะ ส่วนสีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นแบบ สีแพลงก์ตอนเนาะ ก็เรียกง่ายๆว่าเรื่องรุ่นเนี่ยมันมันทำมาตามคอนเซปต์ว่าทะเลเรืองแสงนะครับ หรือว่า blue wave นะครับ ตัวนี้เนาะทำมาตามสีแพลงก์ตอน อืม แล้วก็สีดำนี่ก็เปรียบเสมือนกับน้ำทะเลตอนกลางคืนเนี่ยครับ เนาะ ที่แบบ อืม มันมืดสนิทเลย มันจะถึงจะเกิดปรากฏการณ์แพลงก์ตอนหรือว่า blue wave อันนี้ได้นะครับ ก็เรือนนี้ก็ทำออกมาแบบลงตัวมากๆเลยนะครับ เห็นทีแรกนะครับ โอ้ รู้สึกว่าแบบ ถ้าใคร ถ้าใครที่ชอบหรือว่าไม่ ไม่ได้ไป ไปตอนนี้หรือว่าราคานี้นะครับ ก็จะต้องเสียใจแน่นอนเนาะ เพราะว่ามันสวยมากๆเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลย สำหรับคนที่แบบไม่มีโอกาสได้ไปดูตัวจริงเนาะ ก็อยากให้แบบดู ดูคลิปนี้ก็แบบ เออเว้ย เห็นชัดดีอะไรเงี้ย ผมก็มีความตั้งใจแบบนั้นนะนะ นะครับ อืม เนาะ ถ้าสังเกตเห็นนะครับ ก็จะตรงข้างล่างเนี้ยนะครับ ตัว X นี้จะมีคำว่า Limited Edition เป็นสีทองนะครับ บางๆอยู่นะ แล้วก็ Diver สองร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้ก็ขอบขอบหน้าปัดก็หมุนได้เหมือนเดิมนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตัวนี้ทุกอย่างสเปคทุกอย่างจะเหมือนซูโม่เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะมีขนาดที่ต่างกันหรือเปล่าเนาะ ในที่นี้ผมก็จะไม่ขอวัดให้เนาะ ก็สายก็ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เหมือนเหมือนเหมือนซูโม่ทุกอย่างเลยนะครับ โอเค สวยจริงๆ อ่า เอาให้ดู เอาให้ดู นี่นะครับป้าย Limited Edition Zimbe นะครับ ส่วนราคาตั้งนะครับ ก็เท่ากันนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่วนร้านที่ลดก็เขาก็จะลดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าอยากซื้อ Limited เนาะ ก็ให้ซื้อช่วงที่มันออกใหม่ ผมจะย้ำตลอดเลยว่าถ้าอยากได้ Limited ซื้อตอนมันออกใหม่ ถ้ารอนะครับ รับรองว่า บางทีเนาะ ก็อาจจะเห็นอยู่ว่าราคามันลด ก็ตาม ตามความต้องการของลูกค้าเนาะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยพี่ไม่ต้องแบบ หรือว่าลูกค้าไม่ต้องแบบ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ย คือไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะลงไปกว่านี้นะครับ ก็คงต้องขึ้นอย่างเดียวนะครับ ก็แนะนำได้ถ้า ถ้าเก็บได้ก็ถ้าชอบนะ ก็เก็บ แล้วก็ถ้ามีแบบความสามารถก็ เออ สองเรือนก็ได้เนาะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้ขาย ขายได้แน่นอนนะ สำหรับคนที่แบบชอบซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ใสๆครับรุ่นนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูมิไบต์นะครับ แต่ว่าก่อนไปดูลูมิไบต์ผมจะให้ดูสายก่อนที่เขาแถมมานะครับ อ่า ตัวสายที่เขาแถมมาให้นะครับ อ่า ก็จะเป็นสายยางนะครับ อ๋อ ตัวนี้จะต่างกับรุ่น รุ่นทั่วไปนิดหน่อยนะครับ เพราะมีขนาดหนากว่านะครับ รุ่น รุ่นเต่า รุ่นซามูไร มัน มันจะไม่เหมือนกันเนาะ จะมีขนาดหนากว่า หรือเปล่าวะ คิดว่าใช่นะ เพราะลายตรงนี้มัน มันจะไม่เหมือนอะ ผมรู้ ผมสัมผัสได้ว่ามันไม่เหมือนอะ อืม เนาะ แล้วก็หัวเหล็กก็จะเป็นสแตนเลสเนาะ สำหรับคนที่ไม่ชอบสายเหล็กหรือว่าสายแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนสายเป็นสายแบบนี้ได้นะครับ อืม เป็นไงครับ ชัดเจนเนาะ อ่า ก็ไม่มีละ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมจะให้ดู อ่า ยังไงดี พูดว่าไง อ๋อ เรื่องแสงเนาะ มันความสว่างในที่มืดนะครับ หรือว่าลูมิไบต์จาก จากตัวนี้นะครับ ว่ามันชัดหรือเปล่า มันเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆจะได้แบบเอาไว้เปรียบเทียบได้นะครับ โอเคก็ลูมิไบต์ตัวนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะครับ เหมือนรุ่นซูโม่ทุกอย่างนะครับ ความสว่างความอะไรก็แล้วแต่เราใช้เนาะ ถ้าเกิดเราเพิ่งออกแดดมาจ้าๆจัดๆเลย เข้ามาอยู่ในที่มืดปุ๊บ แน่นอนครับ มันจะสว่างแบบปี๊ดเลยเนาะ แล้วหรือว่าถ้าใครเก็บไว้ในกล่องอย่างเดียว เก็บไว้ในตู้มืดๆอย่างเดียว เอาออกมาใช้แน่นอนครับ ไม่มี ไม่มีสว่าง เพราะว่ามันยังไม่ได้เจอกับแสงเนาะ ถ้ายังไงก็ความสว่างมันก็หนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเอาออกมาใช้หรือเปล่าด้วยนะครับ ให้มันโดนแสงโดนอะไรบ้างเนาะ ก็หลักๆก็รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดไฟก่อน อ้าว ก็วันนี้ก็ขอฝากรุ่น เอส อาร์ พี S ไม่ใช่ เอส อาร์ พี สิ เอส อาร์ พี บี ศูนย์ห้าห้า เจ นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่ารุ่น Zimbe Series สี่ หรือว่า Sumo Zimbe Zimbe Sumo อะไรก็ได้หมดนะครับ เนาะ เท่าที่เห็นมาเนาะ เพิ่มเติมให้อีกเล็กน้อย เท่าที่เห็นมาคือ ซูโม่หน้าม่วงนี่ไม่เคยมีนะ อืม หน้าเขียวมีแล้ว มีสองรอบแล้วนะครับ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ ไม่ต้องบอกว่าน่าเล่นหรือไม่น่าเล่นเนาะ ก็คือซื้อเถอะนะครับ ถ้า ถ้าชอบเซโก้นะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถดูได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็มีปัญหาสงสัยยังไงก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตาม ไลน์แอดเลยนะครับ ถ้าทาง Facebook ผมอาจจะตอบช้าหรืออาจจะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าข้อความบางทีมันเข้ามาพอสมควรเนาะ มัน มันไม่เห็น มันไม่แจ้งเตือนเงี้ย ผมก็ไล่ดูไม่ทันเนาะ แต่ถ้าเกิดตาม ตาม ไลน์แอดเนี้ย ผมจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ว่าแบบ เออ มันขึ้นมาหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ทักมาทาง ไลน์ดีกว่านะครับ หรือว่าใครอยากส่งนาฬิกามาส่งซ่อมก็สอบถามมาทาง ไลน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอฝาก อ่า SEIKO Zimbe รุ่นที่สี่นะครับ มาในคราบซูโม่ด้วยวันนี้เนาะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอรายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ อ่า